ประชุมเสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะพูดเรื่องตามรายงานแต่ว่าอาจารย์ชูเลิศก็ก็ตามให้
คือผมคิดว่าตัวรายงานเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีการให้ข้อมูลต่อ Third Party ได้อ่านได้วิเคราะห์ ข้อมูลหลายๆอย่างที่ตอนนี้ปิดทั้งๆที่ไม่น่าปิดอย่างเช่นข้อมูลที่เป็น Data ดิบที่ได้ผลที่ได้จากการตรวจสอบผลคอนกรีตเชิงละเอียดรูปถ่ายต่างๆผลจากที่เขามีการควบคุมงาน Mix Design ต่างๆพวกนี้เป็นสิ่งที่ควรจะเปิดเผยได้
ผมก็เลยสลับมาเป็นเรื่องปล่องลิฟต์ถ้าใครจำได้เนี่ยปล่องลิฟต์มันเหลืออยู่กับป้องหนึ่งพอถูกตัดตอนไปหรือเปล่าไม่ทราบได้แต่เอาเป็นว่ามันเหลือแค่นี้แล้วกันผมก็เลยเลสประเด็นนี้เข้าที่ประชุมเนื่องจากว่ามีการโต้แย้งของผู้รับจ้างมาแล้วตอนนี้ว่า ไอ้ค่าวัสดุที่ตกมาตรฐานเนี่ยมันตกมาจากกระบวนการในการเก็บตัวอย่างคราวนี้ผมก็เลยถามว่าแล้วถ้าเป็นแบบนี้มันอาจจะต้องเก็บเพิ่มถูกปะถ้ามันมีข้อโต้แย้งผมก็เลยถามในที่ประชุมว่าแล้วใครอ่ะที่เป็นคนมีอำนาจดูแลปล่องลิฟต์อยู่เอาเท่าที่เหลืออยู่เนี่ยในปัจจุบันเผื่อมีประเด็นเรื่องทดสอบคอนกรีตไม่ได้ต้องทดสอบอีกถูกปะถึงจะเหลือนิดเดียวก็เหอะแล้วใครมีอำนาจดูแลใครที่ดูแลอยู่เนื่องด้วยมีประเด็นเรื่องของคุณภาพคอนกรีตนะครับแล้วก็ตอนนี้ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ active อยู่เนื่องจากว่าตัวพยานวัตถุที่อยู่ที่หน้างานเนี่ยตัวของปล่องลิฟต์เนี่ยนะครับเหลือไม่มากแล้วถึงเราจะพยายามปกป้องป้องกันให้มันเหลือเยอะที่สุดแต่อย่างไรก็ดีก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นทำให้มันเหลืออยู่เท่าที่เห็นตรงเต็นท์แดงเนี่ยครับถามว่าตอนนี้ที่ผมแจ้งว่าประเด็นนี้ active อยู่เพราะว่าผู้รับจ้างเองเขาก็โต้แย้งมานะครับเป็นหนังสือที่แจ้งว่าผลทดสอบที่ไม่ผ่านไม่ผ่านจากกระบวนการในการเก็บตัวอย่างวัสดุเพราะฉะนั้นเป็นที่มาที่ไปของคำถามว่าตัวซากตอของปล่องลิฟต์ซึ่งเหลืออยู่เป็นเบอร์ห้า เอส ดับเบิลยู ห้า เนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในความรับผิดชอบของใครครับเพราะหากมีข้อโต้แย้งและต้องเก็บตัวอย่างในอนาคตตัวนี้จึงเป็นประเด็นครับ ตัวแทนของสตงก็ตอบตอบว่าใครดูแลรู้ไหม ผู้รับจ้าง
ผมตอบให้ท่านครับ คืออ่าตอนนี้พื้นที่ก่อสร้างยังอยู่ในการครอบครองของผู้รับจ้างอยู่นะครับ เพราะสัญญาเรายังยังไม่ได้บอกเลิกสัญญา แล้วก็ทางตำรวจทางอะไรมอบพื้นที่ แล้วเราก็มอบพื้นที่ให้เขาทั้งหมดณตอนนี้นะครับ อยู่ในการรับผิดชอบของผู้รับจ้างครับผม
เจ็ดเค <laughs> คือผมสงสัยนิดหน่อยนะครับว่าแล้วถ้าตัวนี้อยู่ในความรับผิดชอบของผู้รับจ้างเองถ้าซากตัวนี้หายไปแล้วณตอนนี้หรือในอนาคตอันใกล้นี้ ทำไมเราไม่อายัดเอาไว้ครับในเมื่อมันมีประโยชน์ต่อการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเราจะปล่อยให้ผู้รับจ้างเก็บซากตัวนี้เอาไว้เหรอครับเป็นเจ้าของพื้นที่เป็นเจ้าของซากทำอะไรกับซากตัวนี้ก็ได้เหรอครับตอนนี้
เชิญสตงครับ
คือในกระบวนการตรวจสอบกระบวนการสอบสวนเขาเขาได้ดำเนินการยึดครอบครองเจาะเก็บพยานหลักฐานจนครบหมดแล้วครับแล้วเขาก็คืนที่นี้มาให้ตามกฎหมายให้กับให้กับพื้นที่ทีนี้โดยตัวสัญญานะครับตราบใดสัญญาที่เรายังไม่ได้บอกเลิกยกเลิกเนี่ยโดยสัญญาและพื้นที่ยังอยู่ในของในการครอบครองของผู้รับจ้างอยู่นะครับก็อยู่อย่างนั้นก็ตอนนี้ถามว่ากระบวนการตรวจสอบผ่านไปยังทั้งพนักงานสอบสวนทั้งคณะตรวจสอบทุกคณะก็ถือว่าได้ตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานครบแล้วก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คงจะนำเรียนได้ตามหลักกฎหมายแค่นี้ครับ
ไม่มีอายัดเอาไว้ด้วยนะ เออ เอาดิกูนี่แบบ <laughs> ประเด็นว่าขั้นตอนการก่อสร้างซึ่งเป็นการส่องไฟไปที่ผู้รับจ้างเลยอะว่าเนี่ยทำให้วัสดุจากแผนมาที่ได้มาตรฐานเนี่ยกลายเป็นตกมาตรฐานส่องไฟสปอตไลท์ไปที่ผู้รับจ้างเลยแล้วเหลือหลักฐานอยู่นิดนึงแต่ให้เขาดูเนี่ยนะแต่เป็นว่าผมส่งรูปให้กับคนจด minute เลขาที่ประชุมละแล้วผมก็ถือว่าผมพูดในที่ประชุมแล้วแล้วในอนาคตถ้าไอ้หลักฐานตัวนี้หายไปพวกคุณก็มีหลักฐานกันแล้วนะครับผมมาทิ้งไว้ให้ละ <laughs> คือไม่รู้จะอธิบายยังไงงงมากกับความเดียงสาภาครัฐมึงเป็นคนบอกเองว่าปูนกับเหล็กไม่มีปัญหาแต่ขั้นตอนการก่อสร้างมีปัญหาซึ่งคือมึงเบลมเขาอยู่กล่าวหาผู้รับจ้างอยู่แต่ในขณะเดียวกันก็ให้เขาเก็บตัวอย่างที่เป็นพยานวัตถุที่สื่อถึงการทำงานไม่ได้มาตรฐานของเขาเองเนี่ยนะแล้วยังบอกอีกว่าเก็บตัวอย่างได้ครบหมายถึงว่าเขาจะทำลายเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมโดยชอบใช่ไหมตอนนี้ถ้าผมเป็นผู้รับจ้างผมฟังสตงพูดวันนี้นะผมแม่งแยกคืนนี้เลยตอนนี้เลยผู้รับจ้างลองดูดิผมว่าสนุกแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปหาช่องทางในการฟ้องร้องดิว่าใครวะที่หละหลวมไม่ยอมอายัด